การปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลายาวนานนะครับ อย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้จะมีเสมอไป บางทีอาจจะไม่มีพรุ่งนี้แต่เป็นชาติหน้าเลย คือข้ามขั้นว่าพรุ่งนี้นะครับ คนที่ตายเนี่ยวันนี้เขาไม่คิดว่าวันนี้เป็นวันตายเขา คนที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักวันนี้ไม่ได้คิด คนที่เสียทรัพย์สิน เสียอวัยวะ เสียชีวิต เสียสภาพเศรษฐกิจ ทุกๆอย่างในชีวิตเราเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัว การปล่อยวางเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดง่ายที่สุดในโลกนะครับ แต่ทำจริงๆอ่ะมันทำยาก ให้จำไว้เสมอว่าเวลาที่เราใช้จิตใจในการแก้ไขปัญหา เราใช้ทั้งหมด ทุกการแก้ปัญหาในชีวิต ทุกการพูดคุยกับผู้คน ทุกการปฏิสัมพันธ์กับทุกๆสถานการณ์เนี่ยเราใช้ทั้งหมดที่เราสะสมมา